ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง SPM สั่งออเดอร์โทร 098 317 9555 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ 100% โทร 095 185 9456 สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล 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 test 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 สวัสดีนะครับ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤศจิกายน 2566 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 12 นะครับ ปีเถาะ วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ แต่ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะ โอเค อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้น 12 ค่ำความฝันจะโตนข้ามนะครับ ฝันดีก็จะกลายเป็นร้าย ฝันร้ายก็จะกลายเป็นดี <coughs> นะครับ โอเค นะ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับทำตามรายละเอียดขั้นตอนที่อาจารย์ได้ส่งไปให้ นะครับช่วงนี้เนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงนะ <laughs> เปลี่ยนคนแรกที่จะเป็นเนี่ยแหละหนูเนี่ยแหละหนูเนี่ยจะเป็นคนแรก เป็นหวัดนะอากาศเปลี่ยน เสียงก็เปลี่ยนนะ อากาศมันเย็นเพราะฉะนั้น ถ้าอากาศเย็นจะต้องปรับสมดุลให้กับร่างกาย กินกาแฟเย็น ภายนอกเย็นภายในก็มันจะได้ balance <laughs> ตรงไหนนะ <laughs> นะ อันนี้โอ้โห เป็นหมูเป็นหวัดเนี่ย น้ำมูกน้ำลายไหลไปหมดนะ อันนี้ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันบอกไปยังฝันบอกแล้วการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดี นะครับเป็นสวัสดีมากนะ <coughs> สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษาตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดี จะมีโชคมีลาภนะครับ ก็ขอให้โชคดีประสบความสำเร็จ นะ คุณรัศมี คุณรัศมียังอยู่ไหม นะ คุณรัศมีได้ยินอาจารย์ไหม ติดต่อกันมาหน่อยสิ <laughs> จะว่าจะถามว่าเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง <laughs> นะ อันนี้ ต่อมา ไม่หรอกพอดี ส่งบทสวดไปนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ว่าสวดผิดสวดถูกนะ อาจจะไม่เข้าใจ อันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของ การเสี่ยงเซียมซีประจำวันนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะครับ เดี๋ยว ไปโดนสาย ถ้าโดนสายทีไรมันกระตุกทุกที มัน ต่อ USB นะ โดนสายทีไรนะ ได้เซียมซีใบที่78โชคชะตาท่านในช่วงนี้นะเป็นช่วงที่มีอุปสรรคเกิดขึ้น นะท่านจะต้องประคองรักษาสิ่งที่มีอยู่ไว้ นะครับคิดทำการสิ่งใดต้องทำด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะครับ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวังนักต้องรอคอยก่อน พูดถึงในเรื่องของความรักในช่วงนี้จะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้ความรักไม่ราบรื่น นะครับธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงนี้ <coughs> ถือว่าจะขาดทุนเสียหายต้องระวังนะครับ แล้วก็การสมัครงานเนี่ยยังคงต้องรอคอยต่อไปนะพูดถึงด้านคะแนนสอบของท่านเนี่ย นะครับก็ถือว่าคะแนนสอบเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ดวงชะตาสุขภาพถามถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับรักษามีโอกาสรักษาหายได้เป็นปกตินะ โรคที่ควรระวังเกี่ยวข้องกับ โรคบริเวณศีรษะ โรคที่ร้ายแรงเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ นะครับแล้วก็โรคปอด <coughs> ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ในดวงชะตา นะ โอเคเดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาตามวันเกิด มาพูดถึงสีนะครับสีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วงม่วงไม่ดี นะสีที่ดีประจำวันเนี่ยก็จะมีสี ส้มฟ้า แดงนะครับ สีขาวได้สี เขียวได้นะ สีดีสุด ก็สีแดงนะครับทิศที่ดีก็ตะวันออกเฉียงเหนือทิศที่ไม่ดีก็ตะวัน ตกเฉียงใต้ นะครับ ตัวเลขก็16ได้นะ1 6 2 5 8นะ ก็ขอให้โชคดี <coughs> ประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้ต่อมาก็ มาพูดถึงตามวันเกิด พูดถึงคนเกิดวันพฤหัสเนี่ย ถือว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับ แล้วคุณก็จะมีสังคมที่ดี นะ เป็นนักวิชาการนะครับให้การช่วยเหลือสนับสนุน คุณจะมีเพื่อนที่เป็นคนที่มีความรู้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีไม่ใช่คนเกิดวัน พุธกลางคืน นะคนเกิดวันพุธกลางคืนถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลถ้าคุณไม่ได้ป่วยนะ อาจจะมีใครไม่สบายคุณจะไปเยี่ยมก็ได้ นะครับต้องระวังโรคเก่ากำเริบเลยนะโรคลมทุกชนิด ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นะครับจะมีชื่อเสียงอำนาจบารมี ต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเจ้าชะตาจะมีโชคลาภเข้ามาแบบง่ายๆนะครับจะได้แบบรวดเร็วชนิดที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาอาจจะ มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารนะครับมีความอ่อนหวานมากขึ้น ในเรื่องของสังคมคนรอบข้างนะครับ นะแล้วก็จะมีผู้หญิงติดต่อมาดีในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดในวันอังคารคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทน นะครับความเพียรความพยายามต้อง ทำให้ดีที่สุดนะ ต่อมาคนเกิดในวัน พุธกลางวัน เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสาร นะครับส่งผลได้รับผลประโยชน์ที่ดีในดวงคุณ นะครับได้รับการช่วยเหลือจากมิตร นะต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าความเสียหายต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งเป็นปัญหาเก่าๆเนี่ยต้องระมัดระวังนะ แล้วก็กรรมเก่าด้วย นะครับในช่วงนี้ และไม่ควรไปงานศพจำไว้เลยนะครับ ไม่ควรไปงานศพนะ ตามดวงของคุณเนี่ยแค่ใส่ซองไปก็พอแล้ว นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาพูดถึงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูดี และอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะครับให้คุณยิ้มเข้าไว้ ยิ้มแล้วจะมีความสุขไม่ควรมีความทุกข์ใดๆนะครับแล้วก็จะมีสิ่งที่ดีๆโชคลาภเข้ามาหาคุณในวันนี้นะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มตกใจหมดเลย นะตึ้งตึงตึ้งตึงนะ อ่ะก็มาถึงพูดถึงราศีจักรนะครับชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ภพลาภะ เสาร์วันนี้คุณไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นระวังปัญหาเรื่องงานเก่าๆนะครับคุณก็เป็นหมดตนุกับมรณะอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าคุณมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ถือว่าดี นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ ความรักในช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภเนี่ยงานดีแล้วครับหลายคนก็ติดต่อว่างานไหม มีงานมาแล้ว ดีดีดีทำงานซะ นะ ส่วนการเงินการทองก็ถือว่ามีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามและคู่สัญญาต่างๆนะครับความรักก็อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> เมถุนคนเมถุนดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยนะครับ สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จความรักคู่ครองก็นำลาภมาให้ นะส่วนการเงินก็อาจจะมีเกณฑ์การลงทุนนะครับการเงินก็จะดีขึ้น นะให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนิดนึง ต่อมาชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับกรกฎความรักไม่ต้องไปคิดมากปล่อยวางเข้าไว้ นะครับดาวอังคารคุณเนี่ยนะอยู่ปุตตะก็ถือว่าดีมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไร นะครับนะส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายนะแต่คุณก็จะมีโชคลาภเข้ามาอย่าง รวดเร็วในวันนี้ด้วยนะครับสามารถเสี่ยงโชคได้นะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับในดวงก็ ดาวการเงินเนี่ยนะครับดาวพุธก็เข้าบ้านเงินเข้าบ้านดีพูดคุยติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองก็ประสบความสำเร็จ นะครับในเรื่องของความรักก็ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะ ส่วนงานของคุณคุณก็จะได้เงินจากงาน นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กันชาวราศีกันถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์ นะชาวกันเนี่ยคุณจะมีอะไรดีๆเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ คาบเกี่ยวกับเดือนธันวาคมมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ นะครับหมายถึงคุณติดต่องานอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ <coughs> นะเพื่อให้รีบๆทำนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยกรรมะเป็นอรินะครับการงานมักมีอุปสรรคหรือมีคู่แข่งในเรื่องของงาน นะครับการเงินก็มีโอกาสได้เงินมากนะครับต้องขยันก็ไว้จะประสบความสำเร็จ <coughs> นะจะมีเพศตรงข้ามนะครับหรือ คู่สัญญาช่วยเหลือสนับสนุนด้านความรักให้ด้านการเงินให้กับเจ้าชะตา นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกเนี่ยดวงชะตาคุณเรื่องงานก็มีเข้ามานะครับดีการติดต่อสื่อสาร นะครับการเงินก็มีโอกาสที่จะมีรายรับเข้ามานะครับ ส่วนความรักเนี่ยดาวศุกร์ก็อยู่ลาภะอยู่นะคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ธนู คนธนูเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับก็ยังเป็นวินาศในดวงชะตา นะการงานนะครับก็เป็นค่อยไปถึงจะดีการเงินก็จะมีเข้ามานะครับคุณจะเป็นคนที่รักในการทำงานมากชะตาชีวิตคุณเริ่มขับเคลื่อนดีขึ้นแล้วนะ เพราะฉะนั้นลุยให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ นะครับเพราะจังหวะในช่วงระยะเวลาเนี่ยตอนนี้กลาง ช่วงพฤศจิกาไปถึงธันวามีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร คนมังกรดูชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยนะครับจะประสบความสำเร็จ นะอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนในการแสวงหาโชคลาภ นะครับแต่การเงินก็จะมีเข้ามาจากทางไกลนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุมภ์คนกุมเนี่ยนะครับต้องระวังปัญหาเก่าๆนะส่วนด้านการเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินประสบความสำเร็จ นะครับความรักคู่ครองก็จะ ช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานได้ นะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องความขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งนะครับเรื่องผิดใจกัน ต่อมาชาวลัคนาราศี มีนคนมีนดวงชะตาคุณในเรื่องของงานเนี่ยดาวพฤหัสบดีในวันนี้ดีไม่ได้เสียนะครับ ดาวคู่ครองก็ส่งเสริมสนับสนุน นะครับแต่ดวงชะตาคุณเนี่ยความเสียหายต่างๆไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวราศีมีนมากนะ คนมีนเนี่ยดวงชะตาคุณผ่านมาแล้วตั้งแต่พฤษภา อันนี้มันก็ยิงยาวแล้ว ต่อให้ดาวพฤหัสบดีพักก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายซิมเหลี่ยงเลี้ยงเหลาเยียบหัวห่อนะ ในดวงชะตา อันนี้ต่อมา จะมาถึง เสียงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะกล้องมันเป็นโปรโตไกด์อีกแล้ว ชุบใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่หนึ่งได้ว่า The Moon นะถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยการงานก็อย่าใจร้อนวู่วาม นะครับระวังการถูกกลั่นแกล้งเรื่องงาน ส่วนการเงินระวังถูกโกงเงินนะครับความรักเนี่ยคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนนะครับ ในดวงชะตา ต่อมานะครับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองปั๊บ ใบที่สองคุณได้ อะไรเนี่ย <coughs> หนึ่งไม้เท้านะครับถือว่าคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการงานสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ การเงินได้เงินดีความรักมีเกณฑ์การเริ่มต้น นะครับ ต่อมา คนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะ ปั๊บ ใบที่สามอันนี้คุณได้ The Strength นะครับถือว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ คุณเห็นไหมเนี่ยสิงโตอยู่เนี่ยแก้ไขได้นะ จากการจนเชื่องเลย นะครับแต่ก็เป็นคนเป็นดวงข่มสามีนะ ข่มคู่ข่มแฟนเนี่ยนะมักจะหาคู่ได้ยากนะแต่การเงินก็จะมีเข้ามาแต่ก็ใช้จ่ายเงินเก่งด้วยนะครับ ความถ้าด้านความรักเนี่ยไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงในเรื่องของความพอใจนะ ถ้าคุณพอใจใครคุณก็จะเลือกคนนั้นนะ ก็เรียกเคมีตรงกันใช่ไหม โอเค อันนี้ครบ12ราศีแล้วนะครับ ถ้าใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ นะครับแม่นที่สุดใน3โลก นะครับหลายคนจดจดจ้องจ้องและพอติดต่อมาดูดวงชะตาจริง นะครับคุณจะได้รู้ว่าโอ้โห แม่นซะขนาดนี้เหมือน เนี่ยหนูเนี่ยมานั่งอยู่ข้างๆ <laughs> นี่คือเรื่องจริงนะ นะโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ